ครัวคุณลิลลี่ Kitchen by Lily วันนี้นำเสนอเมนูคลีนนะคะ เพราะนะคะเป็นเมนูที่เราตั้งใจทำให้มันคลีนเลยแหละ อันนี้นะคะก็จะเป็นปลาดุกร้าปิ้งนะคะ แล้วก็เอามายำ หมูสามชั้นนะคะ เราเอาไปต้ม ต้มใส่เกลือน้ำปลา รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะ เอาไปต้มกับหม้อแรงดันนะคะ มาทำเครื่องยำค่ะ หอมแดง พริกสด ผักชี มะนาว ตะไคร้นะคะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มหมูค่ะ ใส่พริก ใส่มะนาว ใส่ผักชีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณละมุดบ้านๆนะคะ ส่งมาจากแม่น้องโมเม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อร่อย นี่ อ้าวยำค่ะ ยำ ใส่เครื่องยำลงไปค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ ถ้าใครชอบตะไคร้นะคะ จะใส่ตะไคร้เพิ่มก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ได้เลย หมูนะคะ ตุ๋นนิ่มได้ที่แล้ว หั่นนะคะ หั่นตามใจชอบค่ะ อยากจะเล็ก อยากจะใหญ่ อันนี้ร้อนนะคะ หั่นยาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานด้วยกันนะคะ กับครัวคุณลิลลี่ Kitchen by Lily ค่ะ